ไอมอนไอบอนหาฟู <laughs> แต่มันไม่ทำหรอกค่ะ ดีใจนะคะ มาเนี่ยดีใจพี่เยอะเพื่อนเยอะดีใจ อ่า ยืน เสร็จแล้วพี่ก็นอนกันหมด พอทุกวันทุกวันทุกวันมันก็จะชินไงคะ เสียงพัดลมจะดังไปหน่อย พอพัดลมมันตั้งอยู่ข้างซ้ายมือแม่อ้อมพอดี นั่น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  เมื่อวานนี้ ไปเล่นหางไอ้มอนไอ้มอนมันร้อง ร้องประมาณว่าแม่ ช่วยเอามันไปทีแม่รำคาญรำคาญน้องไงคะ เอามันไปทีรำคาญมันอะไรประมาณนี้ มันจะขึ้นข้างบนแล้วจะขึ้นข้างบนแล้ว เมื่อวานเล่นกับตะวันค่ะ ตัวเล็กไงบ้านมันใหญ่ เห็นพี่กระโดดขึ้นไป มันมีวิธีขึ้นเพราะว่าไม่เอาคิดมันจะขึ้นไม่ได้มันมีวิธีขึ้นมันฉลาด ส้ม ซ่าใส่น้องนะน้องตัวนิดเดียวนะ รู้ว่าตัวไหนขู่พ่อก็วิ่งหนีลงไป คือเอา ไอ้บอลมันก็รำคาญ โอ้ยจะนอนก็ไม่ได้นอน มันกลัวที่ไหนนะคะเสียงขู่มันไม่กลัว เอาเดี๋ยวแม่ต้องป้อนยา ลืมเลย ป้อนยาลูกสาวกัน ตะวันมาแล้ว ตะวันเตรียมแล้วตะวันเล่นกับน้องนะเมื่อวานนี้เล่นกันค่ะ รำคาญเสียงไอแม่อ้อมหน่อยนะ นั่นน่ะตะวันเขี่ยน้องเนี่ย พี่วันชวนขึ้นไปเล่นแล้วลูก พี่วันชวนขึ้นไปเล่นแล้ว มันจะเล่นหางไอ้ม่อนน่ะเห็นไหมเนี่ย เล่นหางมันเนี่ย เล่นหางไอ้ม่อนเมื่อวานก็อย่างเงี้ยเล่นหางมัน เนี่ยไอ้ม่อนเริ่มรำคาญแล้ว <laughs> เนี่ยเห็นไหม อย่า อย่า พี่ม่อนบอกว่าอย่า <laughs> หนีหนีหนีรำคาญ แม่มันขี้รำคาญไอ้ม่อนน่ะมันไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับมันไง ไอ้ม่อนหนีขึ้นไปแล้ว <laughs> จะตามมันขึ้นไปไหมน่ะ ตามขึ้นไปตามขึ้นไปค่ะ ตามขึ้นไปนั่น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  นั่น วานกับม่อนจะทะเลาะกันทำไมอ๋อไอ้ถ้วย ไอ้ม่อนหนีขึ้นไปข้างบนนู่นชั้นนู้น มันมีความสุขมากอะกับการที่มันมาอยู่เนี่ย ดูมันมีความสุขมากเลยมันไม่อยากอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวมันเหงาเหงาหงอยๆวันๆก็นั่งเฝ้าแต่แม่ อยู่นี่ได้เล่นกับเขากันไง เหนื่อย กินน้ำเหนื่อย เล่นเหนื่อย พูดอะไรเด็กก็ลิ้นห้อยอะ ซ้อม ซ้อม มันก็ขู่ไปนิดๆหน่อยๆแล้วมั้งคงจะไม่กัดน้องอ่ะเห็นว่ามันจะเข้าไปกินข้าวแล้วเนี่ยมันรำคาญ <laughs>